บัดนี้บรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายได้สมาทานศีลสมาทานพระกรมรมฐานแล้วไม่ขณะที่ท่านทัหลายรับฟังคำอธิบายในการเจริญพระกรมรมฐานก <c oughs> ็ขอให้ตั้งอยู่ในอิธิยาบทที่ท่านสบาย ถ้ากว่านั่งท่าไหนไม่สบายก็เปลี่ยนท่าได้จะนั่งเกับอี้นั่งห้อยเท้าก็ได้เมื่อนั่งแบบนั้นไม่สบายจะเหยียดเท้าก็ได้จะยืนก็ได้จะเดินก็ได้จะนอนก็ได้ให้เป็นบุญีความเคารพในธรรมอันนี้ไม่ห้ามเรียดยาบททั้งสี่ยาบทนี้ เป็นเอ د ิยาบทที่สามารถจะบรรลุอรหันต์ได้ทั้งหมดเรื่องทางกายอย่าเคร่งเครียดเกินไปปล่อยให้กายสบายใจมันจะได้สบายในก่อนที่จะฟังปฏิปทาของท่านผู้เท่าคือพระอรหันต์ในปัจจุบันก็รวบรวมกําลังใจของท่านให้ทรงอยู่ในอิธิบาทสี คือฉันทะพอใจในธรรมวิริยะมีความภาคเพียรต่อสู้ต่ออุปสรรคจิตจะจิตตะสนใจในธรรมะจดจอ่อไม่ละพดไม่ละ,ละทิ้งวิมัมงสายใช้ปัญญาใคร่ครวนไปตามท่านนักปฏิบัติเพื่อหวังความดีของตนจงอย่าสนใจในขันห้า เวลาที่ปฏิบัติไปอาการของปีติห้าประการอธิบายให้ฟังแล้ว <C oughs> เมื่อปีติตไดอย่างมันปรากฏขึ้นมันจะมีกายอาการของทางกายบางอย่างปรากฏขึ้นแล้วก็ถือว่าช่างมันว่าร่างกายนี้มันพังปเส็นได้เวลานี้ยิ่งเป็นของดี อย่างเลวที่สุดในขณะที่อารมณ์ของเราจัดเป็นจับอยู่ในกุศลถ้าตายไปในเวลานี้อย่างเลวเราก็เป็นเทวดาอย่างกลางเราก็ไปพรมอย่างดีที่สุดเราปณิพานถ้าท่านนนหลายยังมัวสนใจอยู่กับขันห้าของท่าน อาการอย่างนั้นปรากฏอาการอย่างนี้ปรากฏมีความหวั่นไหวอย่างนี้ทําไปสกิโกชาติมันก็ไม่ได้อะไรเพราะว่ายัางมีความสนใจกับขันห้าทางที่ดีแล้วก็รักษารมใจให้เป็นสมาธิทําจิตให้เป็นสุขด้วยการกาหนดรู้ลมให้ใจเข้าออก เวลาฟังตั้งใจฟังด้วยเคารพฟังแล้วก็คิดตามและจิตคิดอยู่เสมอว่าโลกเป็นทุกข์ใครคนโลกในปัจจุบันเห็นว่ามันมีความสุขและความทุกข์มองไปแล้วทุกด้านเต็มไปได้วยความทุกข์ทั้งหมดประเทศไทยเวลานี้มีข้าวสิกทั้งภายในและภายนอก มีโลกมันสุขแล้วมันทุกข์เคารพกันต่างประเทศทุกประเทศเต็มไปด้วยความแรงแข็งเต็มไปด้วยความยุ่งยากมันเป็นสุขแล้วเป็นทุกข์เราอยากได้ไหมไโลกประเภทนี้นะ่ะสถานทีน่นี้แบบนี้เราอยากอยู่ต่อไปไหมถ้าเวลาตายแล้วเราอยากจะกลับมาเกิดไหมไโลกที่เป็นทุกข์โลกที่หาความจริงอะไรไม่ได้ มันเป็นิจังหาแต่ความที่มีแต่ความไม่เที่ยง <c oughs> มันเป็นทุกขังถ้าเราจิตเข้าไปจับไปยึดอยู่มันก็เป็นทุกข์มันเปลืนอนัตตาในที่สุดมันก็สลายตัวรักมันไหมถ้ารักมันเราก็เลิกอย่าปฏิบัติมันเลยเพระกรรมาฐานทำให้มันเหนื่อยเปล่าๆถ้าเราไม่รักโลกเราไม่รักร่างกายพอแล้ว ทุกสิ่งทุกอย่างในโลกถือว่าปล่อยมันไปชาตินี้เป็นชาติสุดท้ายไม่เกิดมาด้วยอำนาจของความโง่เราจะไม่ตายด้วยอำนาจของความโง่ต่อไปเราจะเป็นคนฉลาดคือไม่ติดอยู่ในความรักไม่ติดอยู่ในความโลภไม่ติดอยู่ในความโกรธไม่ติดอยู่ในความหลง ถ้าเราไม่ติดในการสี่อ,อย่างนี้เราก็าไปนิพพานพอใจแล้วหรือย่าง <c oughs> เรื่องของท่านแนะนำกันไว้เพียงเท่านี้ทรงอารมณ์เท่านี้ไม่กี่วันก็ถึงนิพพานหากว่าท่านรักจริงแต่ที่ไปกันไม่ได้ก็เพราะท่านไม่รักจริงคนสอนมีหน้าที่เพียงแค่แนะนำ ไม่สามารถจะแบกใครไปสวรรค์จะแบกใครไปพรมจะแบกใครไปนิพพานได้แล้วก็ไม่มีหน้าที่จับใครให้ยัดลงไปในนรกได้ท่านจะไปทางไหนเป็นเรื่องของท่านผู้จะไปเองไม่ใช่ผู้นำผู้แนะนำนะคนที่พูดนีนแนะนำแนะนำตามคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แล้วถ้าจะมาย้อนถามว่าก็คนที่พูดนี่ตายแล้วจะปณน,นิพันหรนีอยังก็ตอบไ,ไ,ไม่ได้เหมือนกันไม่รู้จะไปน,นิพนนันธ์นรกก็คอยดูกันเวลาตายกันแล้วกันถ้าคนพูดตายเมื่อไรแท้ก็ตามไปดูว่าคนพูดไปไหนแล้วมันก็จะรู้เรื่องกันเองเพระพุทธเจ้าแต่งกล่าวว่าสิ่งใดที่ยังไม่มาถึงก็ไม่ควรจะตามคิดถึง สิ่งใดที่ล่วงไปแล้วก็ไม่ควรจะน้อมย้อนถอยหลังกลับไปคิดเอาจิตของเราคิดในปัจจุบันว่าเวลานี้ทําใจของเราให้มันดีเท่าน,นั้นละพอคือทำจิตของเราไม่ติดอยู่ในความรักทำจิตของเราไม่ติดอยู่ในความโลภทำจิตของเราไม่ติดอยู่ในความโกรธทำจิตของเราไม่ติดอยู่ในความหลงวิชาความรู้ของเรามีพอแล้ว ที่สอนไว้เหลือแหลกเกินกว่ความต้องการที่เขาปฏิบัติกันถ้ายังช่วยเหลือตัวของท่านไม่ได้ก็เชิญตามสบายนารกว่างขอต่อแต่นี้ไปเขาบรนดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายรับฟังปฏิบัติของท่าน้เท่านไม่อยากจะดูนักว่าปฏิบัติของท่านพเท่าเนี่ยตอนนี้ยังไม่ยังไม่เครียด ตอนที่แล้วแล้วมานี่ยังไม่เครียดตอนต่อไปดีมากถ้าเป็นละครก็ต้องคิดว่าพระเอกเต็มปฏิความทุกอยากพระเอกต้องอยู่ในขอบเขตจำกัดท้องเรื่องของท่านมัดทุกอย่างได้ได้กำลังใจ นั่นว่าท่านเองท่านปฏิบัติได้ถ้าเราปฏิบัติได้เราจะมีความรู้สึกเราปฏิบัติปฏิบัติบ้างไม่ได้จะมีความรู้สึกยังไงตัวอย่างเช่นนี้ในปัจจุบันเราทราบกันได้ยากนี่เป็นการบังเอิญอย่างยิ่งที่ได้สมุดบันทึกของท่านมาวันนี้ก็จะนำท่านเล่าเรื่องของท่านผ้เท่า ว่าหลังจากท่านทรงสมา,บ,บ,สมาบัตบบคล่องสมาบัตไปคล่องตัวและทรงอภิญญาห้าในอภิญญาหกซึ่งเป็นฌานโลกีคล่องตัวอภิญญาอันดับนี้เป็นอันดับเดียวกับที่ท่านปเทวทัติเพราะเอิญเดินอากาศได้ทำอะไรได้ทุกอย่างตามที่ต้องการเพียงแค่ชั่วจิตคิดนิดเดียว แต่ว่าอย่าลืมว่าพิญญาประเภทนี้เขาไม่ได้มีไว้ฆ่าคนถ้าหากว่าไม่เนื่องดย้ยศีลที่อย่างเดียวถ้าว่าปล่อยให้ฆ่าคนได้ก็ฆ่ากันไบบได้แบบได้แบบสบายๆ <c oughs> อยากให้ตายด้วยกำลังอะไรก็ทำได้อยูย่ๆนึกว่าเอาเท้าเตโจกสินให้ไฟไหม้มันให้ตายเสียหมดก็ทำได้ อยูอย่่ก็คิดว่าเจ้านี่จงไปง่อยก็เป็นได้ให้เป็นใบก็เป็นได้ให้เป็นบ้าก็เป็นได้ให้ตาบอดข้างเดียวตาบอดสองข้างหงดหนวกข้าวเดียวหูุหงวดสองข้างก็ทําได้ทุกอย่างแต่ว่าที่เขาไม่ทํากันเพราะอะไรเพราะว่านั่นไม่เป็นกฎของกรรมชั่วเขาศึกษากันมาเพื่อความดี ฉะนั้นอภิญญาประเภทนี้จึงจะใช้แต่ในผลของความดีเท่านั้นถ้าเป็นอำนาจกฎของกรรมเขาก็ไม่ใช้อภิญญานี้ดูตัวอย่างพระมหาโมคันลานะขณะที่กรรมเคยฆ่าพ่อฆ่าแม่มานับเติร์ร้อยชาติมาแล้วแล้วท่านก็นลงอเวจีมหานรกใช้นี่กรรมมาจนหมดกรรมใหญ่เศกกรรมเล็ก เกรรมเด็กๆยังมาเล่นง,งานท่านสมัยที่เป็นพระหรหันท่านเหาะหนีไปสองครั้งครั้งทีศาลโจรมาล้อมใหม่ท่านเข้าท่านทราบชัดเ่านีเปิงกดข้องกรรมที่ทำลายบิดาบรรดาท่านยิมงปล่อยให้โจรทุบแต่ก็ไม่ยอมตายโจรไปแล้วประสานร่างกายกระสานกระดูกดีแล้วก็เวลาองค์สมเด็จพส,สัมมาสมพุทเจ้านิพพาน นี่จะเห็นว่าไอาพิญญาสมาบัตินี้นั้นเขาสร้างไว้สําหรับความดีไม่ได้สร้างไว้สําหรับความชั่วบางท่านก็จะมานั่งคิดว่าโอ๋หนอมีอภิญญาสมาบัติทําอะไรก็ได้สบ,สบายแต่เปล่าเขาต้องทําเฉพาะส่วนที่เป็นกุศลเท่านั้นเมื่อท่านคล่องทุกอย่าง วิปัสนาญาณหลวงพ่อปายเขสอนตามสมควรเพราะว่าท่านเป็นพระโพธิสัตว์เรื่องที่ท่านจะสอนให้บุคคลบรรลุมรรคผลต่างๆมันเป็นของยากเพราะท่านยังไม่ใช่พระอาหารหันยจึงได้แนะนำท่านผพ้เท่าว่าอาจารย์ูนนั้นดีคน,นดีประมาณสิบท่านด้วยกันด้วยกันยงไปหาอาจารย์นั้นๆท่านบอกแต่เพียงว่าอาจารย์องค์นั้นๆทั้งหมด ที่สั่งให้ไปหานั่นท่านมีจริยาคล้ายพระอาหารหันต์ฟังดูมันยากของพระที่ทรงความดีความจริงท่านรู้ว่าพระทั้งหลายเหล่านั้นเป็นพระอาหารหันต์แต่ว่าในฐานะที่ท่านไม่ได้เป็นพระพุทธเจ้าท่านก็บอกว่าพระพวกนั้นมีจริยาคลายพระอาหารหันต์ เหมือนกับที่อาตมาบอกว่าพระทั้งหลายท่านเป็นสุปฏิปันโนแต่ความจริงคําว่าสุปฏิปันโนไม่ได้หมายความว่าเป็นอรหันต์เสมอไปเพียงได้เพียงปฏิบัติดีปฏิบัติชอบมีศีลบริสุทธิ์ก็เป็นสุปฏิปันโนมีฌานสมาบัติก็เป็นสุปฏิปันโน ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเป็นประสงคนาสิกิทาคารนาคารหันเราก็เรียกน,น้นนำว่าสุปฏิปันโนฉะนั้นคําว่าสุปฏิปันโนที่อาตมาบอกไว้าอาตมาไม่ยืนยันว่าท่านเป็นอันดับไหนอยากจะรู้ก็รู้กันเองมีคนเอาไปลือบอกว่าพระบางท่านบอกว่าค่อยบ่เป็นอรหันต์บอกว่าเป็นอรหันต์ ก็ไม่เคยบอกใครที่ไหนว่าใครเป็นอรหันต์แต่พระพวกนั้นเวลาพบหน้ากันก็คุยกันดีแต่มีข่าวแปลกออกมาข่าวอย่างนี้อาจจะเป็นข่าวของนางกินตมาในวิการกระเดรถีก็ได้ช่างเขาเขาว,ว่าอะไรก็ช่างเขาให้เขาเก็บเอาไว้ใช้ของเขาเองก็แล้วกันเราจะสนใจ ท่านนั่หลายก็เหมือนกันถ้ามีใครเขาฝ่าอะไรอาตมาแล้วก็อย่าไปโกรธอย่าไปเกลียดเขาอย่าไปรับออกมาให้ไว้เป็นหน้าที่ของเขาแต่ผู้เดียวเราก็มาคุยกันถึงปฏิปทาของท่านบุเ d ่าในเมื่อหลวงพ่อปานท่านแนะนำแบบนั้นท่านเวลสมัยนั้นต้องใช้ทุดรวงเป็นปกติ ยานโยยานพานะมันไม่ค่อยจะมีเวลาที่ท่านเตรียมตัวจะไปเตรียมกรดเตรียมบาดเตรียมจีวรเตรียมย่ามเตรียมรองเท้าหนังควายเตรียมกระติกน้ำเครื่องอุปรกรณ์สำหรับใช้ตามทางมียารักษาโรคติดไปนิดหน่อยเงินทองไม่มีตอนนี้ท่านหลายฟังแล้วก็ฟังอุปรสรรคไว้ด้วย อุปสักคใหญ่ที่เกิดก็คือพระที่เป็นเผ่าพ,พันธุ์ของเทวทัตที่มีอยู่ที่วัดบานมโคในสมัยนั้นก็มีไม่น้อยและก็ชาวบ้านที่เป็นเผ่าพ,พันธุ์ของเทวทัตในเขตของวัดบานมโคก็มีไม่น้อย มีเยอะทั้งๆที่นลวงพ่อาปานเป็นพรนธะดีนั่นแหละแต่คนภายในใกล้ๆเขาไม่ค่อยมองเห็นความดีของท่านเขามักจะรบนำบ้างลินทาบ้างไปตามๆกันแต่ความดีชาวบ้านอื่นจึงนำเอาไปกินหมดชาวบ้านพวกนั้นก็เก็บเอาไว้แต่คุณกรรมที่สร้างความเป็นสัตว์นรกมีไว้มากนี่ไม่ได้แกล้งว่าเขานะเป็นความจริง เวลานี้พวกที่อยู่ทันสมัยนั้นที่บรนาม m พวกเขาปานบรรนามพระปฏิบัติดีปฏิบัติชอบงอกแงกงอกแงกงอกแงกไม่สมประกอบไม่ทรงตัวดีไปตามๆกันเป็นอันว่าเวลาที่ท่านเตรียมการที่จะออกทุกดงไปหาพระผู้ทรงความดีบรรดาพระที่เป็นดิรัีและเป็นอรัชีและบุคคลผู้เป็นเผ่าพันเทวทัต เขาก็พากันมาพูดต่อนหน้าเยาะเย้ยบอกดูสิพวกเราดูนะพระอราหันต์ท่านจะกําลังจะนิพพานแล้วท่านเตรียมเครื่องจะปนิพพานกันบางคนกบอกอราหันต์บ่าบ่าอบาบแบาบนี้คนสติไม่ดีทำไมยังเรียกว่าพระอราหันต์นี่เขาว่ากันตนหน้ามีการปฏิบัติที่วัดนั้นไม่ใช่ว่ามีคนดีทุกคน แต่ความจริงคนที่ดีจริงๆแล้วไม่ใช่คนตำบลน,นั้นมีคนตำบลน,นั้นมีองค์เดียวคือพระอาจารย์ชัดเอาจริงเอาจังเป็นฝ่ายสนับสนุนทุกอย่างแต่คนที่ได้ดีมาจากที่อื่นเขาก็บรรนามด้วยประการทั้งปวกพอท่านนุ่งสะบงทรงจีวรก่รเบิกคลองย่ามแบกกัขึ้นบา่ายอีกอันหนึ่งก็สะพายกระติดน้ำ เขาบอกเอาพวกเราดูไอ้บ้าหอบฟางทีเริ่มเดินทางจะไปบ้าที่ไหนอีกก็ไม่รู้พากันพเราะยเยาะเย้ยท่านก็เฉยทำไมจึงเฉยเพราะว่าท่านรู้ว่าคนพวกนี้มันบ้ามันเป็นปัจจัยของสัตว์นรกท่านจะไปโกรธสัตว์ในรกในเรื่องอะไรทำไมจึงรู้จะลืมว่าท่านได้สมาบัตแปด 8. ท่านทรงอภิญญาห้าในอภิญญาหกยังขาดจูพิงแค่อาสะวะขยายานว่าระนันจิตเขาบุคคลพวกนั้นท่านทราบดีและกฎของกรรมที่จะมีกับพวกนี้ท่านทราบดีในพวกในเมื่อพวกนี้เขาไปแบกไฟออกมาแล้วท่านจะไปรับเอาไฟมานั้นทะาไมรับเพราะอะไรเพราะว่าโทสัคขีไฟคือโทสะมันเผาพลานให้ร้อนท่านก็ยิ้ม ถ้าถามว่ายังไงพระราหันจะไปนิพพานหรือท่านก็ยิ้มถามว่ายังไงไ้บ้าจะไปไหนกันแน่ท่านก็ยิ้มท่านยิ้มพ่อใดท่านยิ้มพ่อเจ้าพวกนี้ลงเอเวจีแน่ท่านรู้จะไปต่อกองกษัตริย์แนวเ,เวจีมันไม่มีประโยชน์อะไรท่านใช้เวลาเดินทางไปหายกีก่องค์ยะพูดกันให้ชัดเลย เราต้องการแนวปฏิบัติของท่านท่านใช้เวลาเดินบุกป่าผ่านดงแดดร้อนฝนตกท่านไม่ท้อถอยจุดแรกที่ไปก็คือวัดน้อยจังหวัดสุพรรณบุรีไปหาหลวงพ่อเนียมพ่อไปถึงหลวงพ่อเนียมก็ทักทายปราศัด้ในการด่าพ่อหล่อแม่ เอา้าไอ้โคตรพอ่อโคตรแม่มึงมนจะมาทําไมท่านบอกจะไปขอเรียนขอเรียนกับกูกยังไงกูมันคนบ้าชาวบ,บ้านม็มากูบ้ามึงมาเรียนกับก,กูมึงก็จะบ้าไปด้วยไปออกไปเดี๋ยวนี้มึงจะเข้ามายุ่งกับกูท่านก็ได้ของท่านเพลนินดีไมด่ดีถ้าพูดไรท่านก็ไม่คุยด,ด้วยท่านหันไปพูดกับหมาบ้างพูดกับแมวบ้าง รู้สึกว่าหมากับแมวเป็นที่รักของท่านอย่างยิ่งท่านทนด่าแบบนี้มาสามวันพอถึงวันที่สี่ท่านถามว่าเอามึงยังไม่ไปหรือท่านผู้เท่าก็กราบื่อกราบเรียนท่านบอกว่าผมไม่ไปครับ <c oughs> ในเมื่อผมมาแล้วแต่ผมยังไม่ได้สิ่งที่ผมพอใจผมจะไม่ยอมไป เธอถามว่ามึงไม่โกรธกูหรือถธา,ากราบเรียนว่าผมตั้งใจจะมเมาดีทําไมผมจะมารับความชั่วไอ้การโกรธนี่มันของชั่วท่านถามว่ากูด่ามึงมึงไม่เจ็บใจหรือเธอเลยตอบว่าไอ้คาด่าเป็นวาจาชั่วถ้าไมรับข้างพ่อเนียมโหระถ่านี่มึงแกล้งด่ากูหรือเนี่ยมึงย้อนกูหรือท่านก็นบอกก็ไม่ได้ย้อน เพราะว่าหลวงพ่อปานสอนว่าอย่างนั้นหลวงพ่อปานสอนไว้ว่าใครเขย่าอะไรก็เป็นเรื่องของเขามันเรื่องของท่านพู้นั้นใครจะดีจะชั่วอย่าสนใจสนใจอยู่อย่างเดียวตัวคือใจของตัวเองเมื่อดูใจของตัวใจของตัวดีเดชั่วถ้าเขาด่ามารับคาําด่ามันก็ชั่วเขาด่ามาเราโกรธบุคคลที่เขาด่าเราก็ชั่ว คนด่าเขาจะดีเขาจะชั่วไม่มีความสำคัญสำคัญอยู่อย่างเดียวรักษากำลังใจของตนให้ดีเท่านั้นเพื่อทรงขันติและเมตตาหลวงพ่อเนียมยิ้มบอกเออใช่ได้ให <c oughs> ้ท่านปานููสิ์ศิขานี่มันดีจริงๆนะตัวมันดีมันก็ยังไม่พอมันยังดูสอนให้ฤูธสศิเ์ของมันดีอีกด้วย เอาตกลงถ้าแกไม่กลัวชาวบ้านเขาจะคิดว่าบ้ายัางข้าล้วก็ข่าจะสอนให้ท่านพูดเท่าตามมันติของท่านบอกว่าท่านาก็กราบด้วยความเคารพว่ากระผมพร้อมแล้วที่จะรับความบ้าจากหลวงพ่อครับเขาบ้าประเภทที่เรียกว่าบ้าดีเนี่ยครับ ที่มาในที่นี้ต้องการเห็นให้ชาวบ้านก็เห็นว่าบ้าแต่ว่าใจสะอาดหลงพ่นเนียมยิ้มอย่างที่ชาวบ้านไม่เคยเห็นยิ้มสดชื่นแจ่มใสแล้ก็บอกว่าเออเอาอยัางนี้ก่อนแล้วกันนะตอนกลางคืนเวลาประมาณทักสามทุ่มไอเวลาพวกค่านะค้ะมันทำวัดสวดมนต์ถ้ามันคนสวดมนนาน เองจะเข้าไปเวลานั้นมันก็ไม่เหมาะเวลาสามทุ่มคันเลิกเนื้อหนุ่งสบงทรงจีวรนพาสแสงคติเข้าไปให้เรียบร้อยนะไปเรียนเ่อก็มาถานกันไอคนกรุงเก่านี่มันเผ่าพันุเดียวกันนะไอทันปลายก็เหมือนกันมาแบบนี้ข้าก็ด่าแบบนี้มันก็ดื้อมันก็ดานคนที่สุดมันก็เอาไปจนได้ นี่เวลาที่ลูกศิษย์มันจะมาที่น่ากลัวมันจะสอนมาแล้วนะท่านบูเฒ่าก็กราบเรียนท่านว่าหลวงพ่อสอนมาแล้วขอรับสอนมาบอกว่าถ้าคำด่าของหลวงพ่อนี่ถือว่าเป็นพรอันประเสริฐตอนนี้เองหลวงพ่อเนียมโพระใหญ่ชอบใจเสียงดังลั่นบอกเออไอท่านปานนี่มันขยันสอนลูกศิษย์ของมันมันฉลาดมันฉลาด ไอ้นี่ฉลาดคนเดียวไม่พอมันยังสอนลูกศิษย์มันฉลาดอีกด้วยเอาไอ้คนมบนอย่างนี้มันจะเอายังไงกัก็กูก็เอาวะอีตอนนี้กูให้หมดเธอมึงเอาได้กูให้หมดกูเก็บไม่เหลือแต่มึงจะลืมนะมึงเรียนกับกูนี่มึงไม่ได้อาลาแต่ผลนะมึงได้แต่แบบแผนไปเท่านั้น ได้ความที่จะสาเร็จอาณาตตผลในเองต้องไปฟัดต,ตัวของเองเองที่วัดหรือที่ไหนก็ตามเพราะว่าเองนี่มันจะต้องสู้กับตัวของตัวเองการรับฟังถือว่าเป็นแบบแผนเท่านั้นได้ความจริงวิชาความรู้ทุกอย่างนี่ท่านปานมันให้หมดแล้วนี่หว่าสมาบัติแปดเองก็คล่องอภิญญาห้าเองก็คล่อง ได้ความจริงท่านปานมันไม่น่าจะส่งมาเลยวะท่านบูเท่าก็กราบเรียนบอกว่าหลวงพ่อปานท่านบอกว่าท่านปรารถนาพุทธภูมิท่านไม่สามารถจะสอนความเป็นพระอริยะไ,ได้ได้แต่เพียงการแนะนําเท่านั้นบุคคลที่จะสอนคนเป็นพระอริยเจ้าได้อย่างจริงจังก็ต้องบุคคลผู้นั้นเป็นพระอริยะ แต่ความจริงคนที่ไม่เป็นพระอริยเจ้าก็สามารถจะสอนบุคคลอื่นให้เป็นพระอริยเจ้าได้แต่ว่าถือตำราเป็นสำคัญถ้าแนะนำหนทางไปท่านผู้นั้นรับตำรารับคำสอนและปฏิบัติเข้าถึงเองได้แต่ถ้าว่ามันไม่ชัดหลวงพ่อปานบอกมาว่าถ้าบุคคลใดพระองค์ใดท่านเป็นพระอรหันต์ท่านรู้ดี ว่าจุดไหนมันเป็นจุดอ่อนของใจที่เราจะพึงแก้ไขได้ตรงๆถ้าปฏิบัติตามนี้แล้วก็รับคำสอนจากท่านบรรลุได้ไง่ายลวงพ่อเนียมก็หัเราะชอบใจบอกเออไอ้ท่านปานนี่มันแปลกว่ามันสอนลูกศิษย์มันให้รู้จักมายอค่าเอา้าไอ้กูก็เป็นคนบ้ายยอนี่วะ่ะในเมื่อมันยอกูกูก็บ้ายยอเอา้ากูจะสอนมัน เองจะเรียนสกีวันวะก็เลยบอกว่าตามกําลังใจที่น้ํงพ่อจะเห็นสมควรบอกเอาตกลงถ้าข้าเห็นว่าสมควรตอนไหนข้าจะให้กลับถ้าข้ายังไม่เห็นว่าสมควรจะข้ายังไม่ให้กลับและแกต้องไม่กลับนะสทร้อยปีเป็นยังไงท่านพู้เท่าก็กลับเพยนว่าเจะสักีร้อยปีก็ยอมรับถ้าหลวงพ่อ,อยังสอนอยู่ ท่านชอดใจบอกเออมันต้องอย่างนี้สิว่าไอ้คนเมืองกรุงเก่านี่มันไม่สิ่งคนดีเนี่ยอาจารย์ของมันดีมันไม่พอไอ้อาจารย์มันยังรูจ้จักสอนให้รู้สึกของมันดีต่อสู้อย่างนี้มันเป็นพระอหนา์ได้แต่ว่าเองอย่าลืมนะว่าขณะที่ข้าสอนไปกี่ร้อยปีก็าตามเองไม่ได้เป็นพระอหลาน เองจะต้องเป็นพระอรหันต์ต่อเมื่อไปฝึกตนเองและก็ตอนนั้นนั่นแหละองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจะทรงเปล่งฉับพัน,นร,รังสีมีลักษณะเหมือนกับพระองค์ท่านมาปรากฏเฉพาะหน้าของเองแล้วท่านก็จะทรงสอนให้เองประพฤติปฏิบัติ เนี่ยตอนนั้นท่านจะจำกัดเวลาการปฏิบัติให้เองถ้าท่านเองทําได้เป็นเองเป็นอราหันต์ในชาตินี้ถ้าเองทไไํงงา,าไม่ได้เองก็จะเป็นอรหันต์ไม่ได้แต่ความหวังในการเป็นอราหันต์อย่างเร็วที่สุดชาตินาได้แน่ถ้าเองขี้เกียจถ้าเองขยันเองได้ชาตินี้แน่อรบ,บรรดาท่านพุทธบริษัทและประโยคข่าววจรทั้งหลาย เองกันไปเองกันมาก็เลยไม่ต้องจบเวลามันหมดเส็นแล้วเอาไว้ฟังกันต่อไปในวันหน้าในตอนต่อน,นี้ไปก็ขอบนรดาท่านพุทธบริษัททหลายทรงกำลังใจให้ตรงตามที่บอกมาแล้วเบื้องต้นและก็ทรงจริยาวัดคือจะอิริยาบทของท่านตามอธิาายาศัยจึงกว่าที่ท่านจะเห็นว่าเวลานั้นมันเป็นการสมควร เมื่อเห็นว่าสมคนเวลาไหนก็เลิกเวลานั้นเวลาปฏิบัตินั่งก็ได้ยืงก็ได้เด,ดินก็ได้นอนก็นได้ตามอธัธยาศัยของท่านสวัสดี